แป้งดาวอังคาร อ๋อ
ทาแล้วขายขาวทุกคน
งานดี คิดถึง
ความจริงเราไอ้นี่ก็เพราะ
กาถิ่ง
เราลงกลุ่มเนาะพวกโซลีเนี่ยใช่
เหรอ
นี่กำลังหาหลายเจ้าแล้วในวันเนี้ย ป้ายเล็กดีจัง
มาหรือยังคุณพี่ ไอแพดให้หน่อย กระทิงบุล มาเลยจ้ากางเกงแม่บ้านป้ายใหม่ มาถึงกับป้ายห้อยเลย
สวยเลย
ใหม่เลยคุณพี่ ป้ายห้อยค่ะ มาเร็วๆอุ้ยแยกป้ายห้อยไว้ก่อน ลงใหม่นะพี่45โลเลย ฝดไฟฝุดฝุด แถมเข็มขัด
ตัวนี้แบรนด์ CK ค่ะ แบรนด์ CK
อุ๊ย สวยจังเลยอ่ะตัวนี้
CK โอ้ย CK แพงนะ
พี่ตัวนี้ใส่แบบทำงานเลิศหรู
มาใหม่พี่ ช่วงนี้หาของใหม่มาเพิ่มให้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยสวยนะลูกค้า ใหม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าหนูเอาแต่งานเกรดแบบเกรด A มาให้นะคะ พี่ไม่ได้สั่งเกรด B มาเลยนะ ถ้าเขาจะสะอาดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นงานเกรด A ไม่ต้องห่วง ลีนะ ตัวนี้เมื่อกี้ CK ใช่ไหม อันนี้ลีนะ พี่แบรนด์ลีนะ
แพท สวยไปไหน
สีดีมากเลยอ่ะ
มาเร็วๆเลย ใครที่รอ
สีแบบ เรนโบว์มากเลยอ่ะ
โอ้โห
สีดำ
colorful อ่ะ
คาโก้พี่อะแสดงว่าป้ายนี้มีคาโก้เหมือนกัน
เออใช่ใช่
อุ๊ย
คาโก้มีคาโก้
ปังเด้อ
พี่อาจจะแบบว่างงว่าเอ๊ะ คุณจะมีสักกี่ป้ายกัน
มีเรื่อย
มีเยอะพี่คืออย่างที่บอกอะบางทีหนูมีแค่ป้ายเดียว2ป้ายหนูไม่พอขายนะคะ หนูก็ต้องหา
เฮ้ยแต่ทรงออกสวยด้วยนะ
งานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้พี่ๆนะ
เขาจะหยิบให้กูได้ไง
หนูเทสให้อยู่แล้วก่อนขายอ่ะพี่
มึงว่าแต่เรียงสีมันจะหยิบให้กูได้ไง
ไม่สวยไม่ขายจ้าเหมือนเด
อุ้ยสโลแกิน
ม
เฮ้ย
ดูสิ
ลาฟคาโก้
มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะพี่ เท่าไหร่เท่าไหร่
2,800 เท่าเดิม
2,800ค่ะ45โลค่ะเกรด A
รีวิวส่งฟรีนะคุณพี่ แล้วตัวนี้คือ ลาฟค่ะ ลาฟแล้วเป็นคาโก้ สีสวยมาก ใครรับรีวิวได้คนเดียวส่งฟรีรีวิวนะคะ แยกคาโก้ให้หน่อย separate cargo
ไนกี้มาเฉย โอ้พี่กางเกงไนกี้สวยมากเลยปักไนกี้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยคาโก้บึมบัมเลยอ่ะโธ
ใครจะเอาเอาเลยพี่ส่งได้เลยนะเนี่ย
ส่งได้เลยวันนี้ทันรอบนะพี่ใครเอาส่งได้เลยนะคาโก้อีกแล้วค่ะ กี่ตัวคะพี่คิดว่าประมาณ150บวกลบค่ะ เดี๋ยวนับให้อีกทีนึงไซส์ออกสวยด้วยนะ
ผ้าสะอาดใหม่อยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเราขาย
ให้ดูได้ไหม
เดี๋ยว
งาน
แต่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวทีละล็อต
อุ้ย โอ้ทำไมมันน่ารักพี่
โอ้
ออกคาโก้อีกแล้วคาโก้อย่างสวยเลยค่ะพี
เหมือน่แม่บ้านอะเนาะแม่บ้านใส่
รับค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ทักแชทมาเลย
ใครรับกระสอบใหม่ทักแชทเลยนะป้ายกระทิงค่ะ
เนี่ยมีกระเป๋าข้างอย่างเงี้ยคุณพี่ทำราคาเอา
เราแยกเป็น คนแบบมินิมอล
ใหม่ด้วย
เอาสีไปก่อน
อุ้ยช่วยหน่อยปาลิ
เอายังไง
พี่
งานโทนสี
โทนสีสันพี่ก็ไปแยกโทนสีสันนะคะ สวยๆสดๆอ่ะ
หนึ่งสี
อันนี้เดี๋ยวแยกเลยสี
สองค่ะอันนี้คือพี่ต้องไปคัดแยกนะเรื่องสีสันน่ะ
สาอุ้ยเป็นคาโก้ด้วยค่ะ
สาม สีก็คือ
อุ้ยไซส์ดีเนาะไซส์เริ่ม28ได้เลยนะพี่
สีแสบมาก ผ้าใหม่สะอาดนะลูกค้า
สะอาดค่ะ45โลงาน US เหมือนเดิมนะคะโอ้โห
หนึ่งกระสอบก็จะมีหลากหลายโทนสีนะ
หนึ่งกระสอบมีทั้งสีสันมินิมอลคุมโทนสีดำ น้ำตาลครีมมีหมดคุณพี่
คาโก้
เวลาเรายกกระสอบไปเราก็ไปเปิดคัดแยกโทนสีอีกทีนะคะอุ้ยกระเป๋าน่ารักมากเลย
น่าจะลินินนะตัวนี้ดูแล้ว ราคา 2,800 บาทเกรด A 45 กิโลค่ะลูกค้า
ป้ายน้องใหม่ไฉไลมากแม่
ของหนูอ่ะอันนี้ลีของหนูจะมีเริ่มตั้งแต่40กิโลนะ40กิโล 2,500
อุ้ย ลีค่ะ อุ้ยคุณประสิทธิ์
ใช่เหรอ
เฮ้ย
พรุ่งนี้นะผ่าจัดการให้นะลูกมุกลูก
คุณพี่ร้าน
ลูกเบียร์ลูกบอม มันมีที่ไหนล่ะพ่อ
ยาวเลย
มาจากไหนเยอะแยะ โอ
โทนมินิ้มอล
ย โทนมินิมอลพ่อมาเอารุ่นนี้ไปขายเร็วสวยมาก
พ่ออีกแล้วพ่อโดนอีกแล้ว
พ่อดูอะ
พ่อบอกเลี้ยงหลาน
เร็วๆอุ้ยสวย
โอ้เลี้ยงหลานแล้วเหรอ
สีมินิมอล
จริงพ่อรุ่นนี้คือปังอ่ะ
พ่อเลี้ยง
กระทิง กระทิงปังไม่ไหวค่ะ
โคลัมเบียตัวนี้
เราออกคาโก้ แยกเป็นโทนสีแยกคาโก้ให้ด้วยนะ อุ้ยออกคาโก้อยู่นะพี่ป้ายนี้ งานเลิศอยู่เด้อ ปิดให้ด้วยนะคะ ได้เลยของคุณพี่เลยลูกนี้
ใช่ค่ะพี่ได้เลย
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว
ส่งฟรีเฉพาะรีวิวค่ะ
ได้ทุกตัวเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดู
เฮ้ยออกคาโก้จริงว่ะ
โอ้ออกคาโก้เยอะมากเลยเนาะ
เออ
เนี่ย เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้นะคะพี่ๆ ผ้าดีผ้าสะอาดค่ะ ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ นี่ พี่ๆคนไหนรับกระสอบใหม่ทักแชทได้เลยนะ
มีปาตา มีปาตามาด้วยไหม
อุ้ยมาได้ไงก่อนเจอปาตา
น้องปาตานะครับ
น้องปาตามาได้ไงก่อน ไซส์ดีนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไซส์เริ่มต้น 28 เลยพี่
สีดำมีทุกสีนะคะ
เนี่ย มีทุกสีค่ะในกระสอบนะ
ลูกค้าสามารถเอาไปคัดแยกกันอีกทีนะ
ป้ายห้อยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะพี่ รุ่นนี้รีดอย่างเดียวพอนะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาด
ป้ายห้อย
เปื้อนเสียก็น้อยค่ะ คาโก้อีกแล้ว ใครที่เจอคาโก้ไปคัดแยกทำราคาได้นะคะพี่ ขายลูกค้าขาย 99 นะคาโก้นะ เนี่ย คัดแค่หัวขายก็กำไรแล้วคุณพี่
ไปเถอะ
ไปไหน เดินป่า
ทำงานหลังบ้านอยู่
สวยๆอีกแล้วค่ะ ราคา 2,800 คุณพี่ งานปัง มาอะไรนะ
โอ้ my god
งานปัง งานปังไม่ไหว
พี่อะไรได้นะ
คาโก้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ใจปะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไบโอ พี่ไบโอพันล้าน ได้จ้ะ
พี่ไบโอ
เออ พี่ไบโอ เธอ ถ้าพี่คนอื่นก็จะเป็นกระสอบใหม่แล้วนะ กระสอบลูกนี้เป็นของพี่ไบโอนะคะ
มาดูมาดูโอ้โหคา
โอ้โห
พี่ไบโอทักแชทเลย
โก้
พี่ไบโอทักแชทค่ะ พี่สุรพงศ์ 45 โลค่ะ เดี๋ยวแค่นับจำนวนตัวให้น้องเพิ่งมานะคะ ป้ายห้อยแยก
น้องใหม่น้องใหม่คาโก้
สี แยกสีแยกคาโก้ด้วยนะพี่แม่
โอ้โหพี่แม่จะทันไหมเนี่ยอะ
เนี่ย สีดำอ่ะ ลูกค้าชอบแม่บ้านชอบขายดี เพราะว่าอะไรพี่มันใส่ได้กับทุกชุดเลยค่ะ
ดูดิคาโก้อีกแล้วพี่ เร็วๆคาโก้เร็วๆเร็วหน่อย
อุ้ยคาโก้อีกแล้ว แยกคาโก้ไว้กับคาโก้นะ คาโก้อีกแล้วค่ะ คาโก้ลูกค้าถ้าเจอในกระสอบคุณพี่จับราคา 99 100 ได้เลยนะ ถ้าเป็นคาโก้นะมันทำราคาได้นะคะ
อันนี้ก็น่ารัก
เนี่ยไซส์ดีไซส์28ถึง38บวกลบเลยค่ะพี่ไซส์กำลังดีกำลังขายเลยนะ ยิ่งใครเอาไปซักเอาไปรีดก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าพี่แต่งานสะอาดอยู่แล้ว แค่ว่ารีดอย่างเดียวได้เลยดู รีดเปิดกระสอบปุ๊บรีดเลยค่ะ
รีดเลย
อ้าวติดเอวติดเอวไอ้นี่มาตัวหนึ่ง
อืม
ใครจะสั่งส่งได้เลยนะพี่นะ สวยอะเกงแม่บ้านบางคนเรียกเกงแม่บ้านบางคนเรียกคาปิผ้านะคะแล้วแต่จะเรียกนะ ผ้าคอตตอนนะคะส่วนใหญ่เป็นผ้าคอตตอนนะคุณพี่ ลงสดๆใหม่ๆทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คาโก้อีกแล้ว คุณพี่ คาโก้คือปังมากใครเจอก็ไปแยกนะ
คาโก้ คาโก้แม่บ้าน
โอ้โหผ้าสวยอะพี่ผ้าสวยเลยค่ะ
ลายแบบนี้ก็สวยนะพี่ลายริ้ว
เนาะ ป้ายห้อยอีกแล้ว งาน US งานอเมริกานะคะ วิแก๊ป
ๆมีคาโก้อีกอะ
รู้จักปะ แก๊ปค่ะอุ้ยมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยเด้อคุณพี่ ปังไม่ไหวป้ายนี้
อุ้ย อันนี้ผ้าสวยเอาผ้าสวยมากเลย
คาโก้
เออ
เป่าข้างเธอ ลาฟเหรอนี่ชื่อลาฟไหม
รับ
พี่ลาฟอีกแล้วค่ะแบรนด์ลาฟค่ะกระดุมก็เป็นไอ้นี่เลยโลโก้เขาเลย สวยมากป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วมั้งลูกค้าเอฟแล้วอุ้ยแก๊ปพี่แก๊ป บางคนเจอแบรนด์ก็ไปแยกทำราคาได้อีกนะคะสวยๆเลย ป้ายห้อยค่ะพี่
นี่
โอ้โห นี่ลายอ่ะพี่ เป็นคาโก้ เมื่อวานรับมา2กระสอบยังไม่ได้เปิดเลยเห็นอดใจไม่ไหวเอ้ยสวยพี่ จริงๆงานสวยค่ะ
ลายน้องใหม่พี่
โอ้ป้ายกระทิง สวย45โล คาโก้อีกแล้วคุณพี่ เนี่ยใครเจอนะคุณพี่ถ้ามันออกคาโก้นะคุณพี่แยกทำราคาได้นะจะยิ่งแบบกำไรเพิ่มอ่ะ
ใช่
เนี่ยคาโก้สมมติเจอคาโก้10ตัวพี่ขาย99บาทพี่ ได้990แล้วอะ
<laughs>
เนาะ กระสอบหนึ่งประมาณ150ตัวนะคะคุณพี่ ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ
คาโก้อีกแล้วว่าพี่
ไซส์ดีอ่ะ เริ่ม28เลย
คาโก้อีกแล้วพี่
บวกลบ 28ถึง38บวกลบ
ดูสีและคาโก้แบบสีสวยด้วย
สีสวยเนาะ
สีแบบมินิมอล
อย่าลืมคัดแยกนะคะคุณพี่ ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ ให้ดูกันแบบกล้องสดๆ สีสดๆ แบบนี้เลยพี่ no filter นะคะ ของเราจะ no filter ค่ะพี่ ใครเจอสีสันก็ไปแยกนะ
แยกสีและแยกลาย
เนี่ย ป้ายห้อยค่ะ วันนี้ส่งทันพี่เดี๋ยวแค่ส่งให้เลยใครโอนเลยส่งทันวันนี้เลยนะ
โอนเลยนะ พี่ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไป สรุปยอด
ป้ายห้อยค่ะ กระดาษยังอยู่เลยค่ะ ใหม่ไม่ใหม่คุณพี่คิดดูแค่นี้นะคะ
อุ้ย
CK แบรนด์ห้างที่สาวๆทุกคนจะต้องรู้จักนะคะ CK ค่ะ ป้ายห้อยด้วย ดูสีสิ เนี่ยสีมินิมอลค่ะคุณพี่ อย่างเงี้ยคือสีมินิมอลนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่แค่รีวิวป้ายนี้เลย
ไปไหม
วันนี้รีวิวป้ายใหม่ค่ะทุกคน ป้ายกระทิงนะคะ บางคนเรียกคาปิผ้า บางคนเรียกกางเกงแม่บ้าน 4-5 ส่วนแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระสอบ 45 กิโลประมาณ 150 ตัวบวกลบ ออกไซส์ดี งานดีสีสดผ้าค่อนข้างสะอาดค่ะ ไซส์จะอยู่ประมาณ 28 ถึง 38 บวกลบนะคะคุณพี่ ในกระสอบมีสีสันแบบเยอะพี่ๆไปคัดไปแยกทำราคากันอีกทีนะ มีสีสัน มีสีคลุมโทน มินิมอล เทาดำนะคะ
อือหือ
สีสันจะน้อยหน่อยพี่ สีคลุมโทนอาจจะเยอะแล้วจะขายดีนะคะ
อืม
อย่าลืมไปคัดไปแยกไปรีดแค่นั้นแหละคุณพี่ ไม่รุ่นเนี้ยป้ายเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ รีดอย่างเดียวก็ได้พี่งานค่อนข้างสะอาดนะ อุ้ยมีลวดลายบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นสีพื้น สีพื้นจะเยอะ ไม่พอนะคะคุณพี่
อันนี้สีวะ สี
มันมีแบบมันมีลายให้พี่ๆแบบไปแยกไปอะไรกันบ้างนะพี่นะ แต่ส่วนใหญ่มันสีคลุมโทนนะคะ เกงคาโก้ก็ถ้าเจอไปจับแยกทำราคาได้นะพี่นะ มีคาโก้ให้ลุ้นด้วยจ้ะป้ายนี้ อุ้ยปัง ปังไม่ไหว
จริงพี่เนี่ยดู
เนาะ
เดี๋ยวดูตอนจบนะพี่นะ
ป้ายนี้แบบปังไม่ไหวค่ะ มีคาโก้ให้ลุ้นด้วยนะ คุณพี่สมมุติยกกระสอบไปคัดสวยๆเลยสัก100ตัวก็พอ ขายตัวละ79พี่ได้ 7,900 แล้วค่ะ ส่วนหางผ้าเปื้อนเสียหรือเลอะมีตำหนิซักซ่อมไม่ได้คุณพี่ไม่ต้องคิดเยอะนะ เพราะเรากำไรตั้งแต่100ตัวแรกแล้วนะคะ แต่บอกเลยรุ่นนี้ขายยังไงก็กำไรค่ะ ไม่ว่าจะลงตลาดนัดไลฟ์สดได้หมดเลยนะคะ เกรดนี้นะ
CK พี่ CK ตัวที่ 3แล้ว
น่ะ ใครเจอแบรนด์ก็แยกแบรนด์ทำราคาได้อีกนะพี่
CK
สีสวยๆ รีบสั่งกันเลยคุณพี่ ไซส์ดีด้วย 28 ถึงประมาณ 28 ถึง 38 บวกลบนะคะ รุ่นนี้ สวยเนาะเลยนะ ทรงสวย ทรงดีตัวนี้เป็นเอวสูงสวยมากเลย Dockers ค่ะ โอนเลยส่งวันนี้เลยนะทุกคน อย่าลืมติดตามไลฟ์สดทุกวันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็มีไลฟ์สดอีกนะ แต่ช่วงนี้มาช้าหน่อยปกติ4 โมงกว่าก็มาพี่แต่ช่วงนี้มันร้อน
คาโก้อีกแล
มาเกือบ5 โมง
้ว
คาโก้อีกแล้วค่ะเนี่ย มีให้ลุ้นนะ บางลูกออกเยอะบางลูกออกน้อยนะพี่พวกคาโก้นะคะ ไปลุ้นกันนะ เอาป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ อุ้ยพี่ ขาย100ตัวตัวละ79ก็ 7,900 แล้วลงทุนแค่ 2,800 เอง
คาโก้อีกแล้ว
คาโก้เป็นสีด้วยนะ
หนูอะ คาโก้สีใช่ไปตรงนั้นหน่อย
เนี่ยพี่คาโก้อีกแล้วค่ะ แล้วยิ่งคาโก้อย่างเงี้ยก็ยิ่งได้ราคานะคุณพี่ ป้ายห้อย เนาะ ลายค่ะ อันนี้ก็จะมีลวดลายบ้างนะพี่นะ นี่น้องเหมียวทันไหม
โอ้โห
เราไปดูกันเลยว่าออกประมาณไหนนะคุณพี่นะ เดี๋ยวใครขอกลับกล้องอ่ะแพท ถูกกล้องเลย ให้ลูกค้าดูตรงนี้ อ่ะคุณพี่จ๋า เตรียมแพ็คเตรียมจัดส่งกันแล้ววันนี้ แต่ว่าแอบมารีวิวป้ายใหม่ให้ก่อนนะคะ
ดูสีพี่ สีสัน
โอ้โห
คาโก้
แบรนด์ก็มีให้ลุ้นบ้างเนาะอุ้ย
อ๋อ
CK มา3ตัวเลยเหรอเธอ
ใช่ใช่
โอ้โห แบรนด์ต้องลุ้นนะคะ ออกมากน้อยแล้วแต่ลูกนะ เรื่องแบรนด์กับคาโก้เนี่ยคุณพี่ต้องลุ้นนะ บางลูกออกเยอะ บางลูกออกน้อยนะคะ อุ้ยแต่คือปังพี่ได้ความสะอาดนะรุ่นนี้ เนี่ยเวลายกกระสอบไปแล้วก็ไปเปิดคัดนะ เปิดคัดโทนสีสัน เปิดคัดโทนสีมินิมอลสีคลุมโทน แยกให้เขาเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้นะ มันจะได้ดูแบบน่าซื้อนะคะ แล้วยิ่งใครเอาไปรีดก็จะยิ่งดูสวยขึ้นอีก 100% เลยคุณพี่ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยโอนเลยส่งเลยนะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ไบโอ
ขอบคุณค่ะ
โอนแล้ว